โอเคก็สวัสดีด้วยนะไปถึงนะ โอเคนั่นก็สวัสดีด้วยนะพบกับรายการ Phu Gamer ฮะ นี่อยู่เกม Minecraft ไปเลย อยู่เกม Minecraft กับเซิร์ฟโคลอนนะโคลอนถุย โคตัวอย่างก็ไม่รู้ โอเค อันนี้ก็ของใหม่ใช่ไหม ตัวบอกเวลาภายนอก ภายนอกนะดูยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ก็วันสักทุ่มสองทุ่มได้แล้ว วิธีการเติมซื้อของ เว็บของเซิร์ฟ อ๋อโคโลละ โคโลเพอ่ะ ไม่รู้ว่าอ่านไม่ถูกแล้วตกไทยตกอังกฤษนะตกอังกฤษ อันนี้ก็ FK Zone แล้วก็ FK Room นี่อันนี้ room ใช่ไหม นี่ room อันนี้ก็เป็นคลิป FK เหมือนกันก็ได้นะ โอเคอ่ะคนสร้างมันก็มีหัวคิดดีนะ ได้ของโหด ไม่สองไม่ไปไม่ไป ยิงหาพี่เหรอ กดของฟรีมีแล้วกด F มาของฟรีมาดู เดี๋ยวกดของฟรีกันดีกว่า อย่างแรกคืออะไรนะเนี่ย แอปเปิลทอง ต่อไปก็ เนื้อเอาเนื้อไปเยอะ ไม่มีเนื้อให้ตู่เนี่ย ไม่มีให้ตูเหรอ โอ้ฉันเนี่ย ไอเกียน ไอเกียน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  ไอเกียนไอเกียน โอเคอยู่ก็น่าจะดีอ่ะ โอเค ครับกระเป๋า โอเค โอ้ย โอเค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  โอ้ยขึ้นจะดีอ่ะ ห้าห้า วับซน เขาพูดว่าวับซนนะวับซน ไปไหนดีวะ เดี๋ยวหาที่ไปก่อน สอง ไม่มีเงี้ยใส่สามมาเลย ของหมดเลย มาเลยมาเลย เปิดแล้ว อะไรที่มันเปิด ช่างแม่ง มันสวยเลยจังวะเนี่ย มาเลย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  ถึงนั่นแหละคนเล่นแรกๆเขาชอบเผลอสร้างบ้านถนน ไม่โปรเทคเขาชอบโดนเกมมัน ก็รู้ว่าเฮ้ย เยี่ยมเวอร์จังเลยมีป้ายไว้ไงวะ ขายปืนขายปืนเหรอขายปืนเหรอ หมดครับเลย มีแค่นั้นแหละอันนี้ก็ให้เลย ยิงไม่ได้แล้วมั้งยิงไม่ได้แล้วมั้ง มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ของที่ยิงได้มันเสือกยิงน้อยซะงั้น โอเค ทำไมดีครับเนี่ย เอาสวด โอ้ โอเค สกินแบบนี้ ถ้ามันตัดคลิปไปใช่แบบว่า มาตัดคลิปไปหรือว่าอะไรก็ขอโทษด้วยแล้วกันเนี่ย เพราะว่าไม่ได้จับเวลาลืมจับเวลาที่จะจับอะ โอเคนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ มันอะไรมันอะไรโอ้มันขึ้นทางเลยตรงนี้ มันแม่ง ชื่อใช้ power sword โอเค ยิงปืนนี้ตอนเวอร์ชัน 1.5 มันยิงได้นะ มันยิงได้ ใช้แนวเก่าเคยยิงอยู่ แต่ไม่อยากโชว์ใช้แนวเก่าอ่ะนะ โอเค ไม่มีกิจการจะสร้างบ้านเลย มันถือว่าเดินเล่นอะไรนะ มันก็โอเคอยู่อะมันข้างหน้าตาดี เดี๋ยวรอ เดี๋ยวจะไปเล่นนอกเกาะเดี๋ยวจะเล่นหาเงิน แล้วก็ค่อยมา สร้างบ้านดีกว่าโอเคนะ หาสร้างของให้เซ็ตเลย โอเค ดี โอเค มาถามว่ามันมีทำนี้ได้ไหม เคยเล่นมาแล้วครั้งหนึ่งนะ ตั้งแต่ 1.5 แล้วมันยังมี2อยู่ ว่าค่อนข้างหน้าตาดีอยู่ใช้ได้อยู่นะ มันสักอย่าง โอ้ไม่น่าเลย เย้ยเกียร์โอเคใจ โอเคเดี๋ยวก็ ชื่อที่ตื่นนะ แม่งเกียร์ชิบหายเลยแต่ โอเคพี่ ค่อนข้างหน้าตาดีนะ โอเคค่อนข้างหน้าตาดี ไม่ได้เสียงเขาอะไรก็ที่ได้ยินนะ รอซื้อมาใหม่ จบดีอะไรนะ ซื้ออยู่2 นาที โอเค น่าจะดี เดี๋ยวก็ เอาของขึ้นไป ไม่รู้สึกนะ คือแบบที่ผม ชอบแบบนี้ เคี้ยวข้าวของไปด้วย ไม่ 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 น้ำไม่เหมือนอะไรนะ ไม่ใช่ที่ไหน ที่ไปดู โอเค ไม่รู้ ไม่เรียบร้อย ใช่ ผมก็อยู่ ใช่ไหม โอเค ดูมันไม่อยู่ ลงไปดู โอเค ไปดูช็อปแล้ว ดูช็อปแล้วปิดเลย โอเคนะ มันก็ค่อนข้างน่าจะดีนะ ทำไมไม่ใช้ฟองน้ำ สวัสดีครับ ผม ไม่เจอ นี่ให้ผมขายแล้วครับ กันนะ อ๋อนี่ โอเค ขอบคุณครับ ไม่เยอะไม่เยอะ ไปเที่ยวบ้านเลย ไม่เยอะไม่เยอะ ไปเที่ยวบ้านเลย ไม่มีแล้วเอาเยอะ โอ้มันก็โอเคนะ อาจจะเป็นปืนบางปืนที่ทุกคนยังไม่มี เฮ้ยคุณแค่ไปดูที่เว็บไซต์ จะเป็นปืนอะไรก็ได้นะเนี่ย เรานี่ก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย เก่งเก่งเราเก่ง โอ้500แล้วที่ไหนขายอ่ะ เดี๋ยวไปหาที่ขายกัน เรามันกับเซิร์ฟอื่นกัน กับสปาพี่น้อง พี่โอนดีทำขาบี้ เราคนเดียว คำว่าขายของ ตกปลา เราไปดูด้านล่าง ได้ของโหดของได้ของ รับหลัก อีเวนต์ช็อป กดของฟรี แล้วไม่ขายของ อ๋อไม่มีของขาย ไม่มีขายของ โอเคโอเคโอเคไปละ ปเปา โอเค ผมก็จะรู้แล้วต้องเป็นอย่างรู้แล้ว สวัสดีและจบกับ อาชีพ นะ ตั้งค่าโหมด ของตัวนี้ก็โอเคแล้ว ทุบแสงทุบทุบทุบเบาๆหน่อย หน้าตาสวยประมาณนี้ก็โอเคนะ โอ้เล็กไป แสงนี้ได้แล้ว โอเค ก็จบกลับไปกับภาพนี้เจอกันนะเดี๋ยว 2 3